บาดคอดีจริงๆว่ะ ช่วงนี้ก็ไปเห็นไปหาผู้สาวสักเทียวะ
เลิกแล้ว
มึงถิ่มเขาหรือเขาถิ่มมึง
เขาถิ่ม
เป็นหยังเขาคือถิ่มอ่ะ
ผมบ่ได้แปรงแข้ว มันกลิ่นติดปาก
ทีหลังมึงก็เปลี่ยนเขียวไปเลียเขาตัว เอา ยกไป มึงกินเหล้าหรือมึง ดีดมากมึงก็ดีดกันแค่ หน้าตามึงคือ อมทุกข์คือคนอมขี้นะวะ มีเรื่องหยังบ่สบายใจวะฮะ
คือเก่าหั่นวะเมียอยู่บ้านวะ
เฮ้ย คันว่าเรื่องเมียมันขนลุก มันจมวะ
จมแล้ว
เฮ้ ย บ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าแล้วหูนี่ขี้หูสั่นพึบๆๆๆแล้ว เว้าปากเปียกปากเสียไปตะเตะปากเฉียวเฮียคือหยังนี่ตัวเมียเนาะ เอ้ย จมบ่พอใส่พร้อมหมดนะ
เออ
ว้า อันว่าใส่นี่ปานทาส บ่ได้เห็นว่าเฮาเป็นผัวเป็นสามีเด้ ใส่แม่งมันอยู่หั่นล่ะ ใส่แล้วกูเฮ็ดให้บ่ถือใจจักอันก็ใส่แม่มันอยู่หั่นล่ะ โคตรแม่มึงเอ้ย
แล้วที่
โว้ยอย่าหาเว้าหรอกเว้ย เว้ามาแล้วเฮ้ยลิ้นดู
โอ้ยตาม้
เอ ยกันเว้ามาเลยเรื่องเอาแต่ใจเจ้าของต้องตามใจมัน
มื้อนั้น
เอ้ยให้ปลาดอกหูเบิดอะแกงอ้าปากว่านี่หูแล้ว อันว่าเรื่องเมียนะ
อัน
เฮ้ย
โอ้ยมึงให้กูเว้าแน่เถอะ โอ้ย
ขอโทษกูก็ไม่อยากให้มึงเครียดนะ
กูสิเว้าขึ้นมาก็ขัดกูขัดกูเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ย ใส่แต่กูจมแต่กูกูก็เลยมาหาซุมสูเนี่ย
มันเวรกรรมอหย่างของกูว่าได้ผัวแห้งซวยจังมึงเวียกงานการมาสั่งใส่หยังบ่เคยได้ดังใจกูขี้ข้านโตเป็นคนงานเวียกงานบ้านก็บ่ฮู้จักเฮ็ดพวกหมู่ก็มีแต่หมู่ซัวๆคิดแต่เรื่องซัวๆพากันไปแต่แนวบ่ดีมึงเคยเฮ็ดหยังเพื่อกูบ้างบ่มึงเดียวจังได๋ ฮะ
อันนี้เมียหลวงหรือเมียน้อยเนี่ย
เมียหลวงเนาะมีเมียผู้เดียวไหม
เขาคือสาวมีเมียน้อยอยู่
มีเมียผู้เดียวกูมีเมียผู้เดียว
มึงเอาจังไหนกับมัน
ก็จังว่า มันพอสิมีหนทางหรือวิธีใดเนี่ย
ฆ่าเมียมันถิ่มรวดเป็นอย่างเดียวซ้ำเมียน่ะ ห่วย
แล้วมันมีวิธีใดเนี่ยบัดทีนี้
โอ้ยบอสไปดิ
ยิงทิ่ม
เนี่ย ยิงถิ่มตำรวจก็จับมึงอีกปอกกระสุนล่วงอีก แข็ง
แทงขี้สวม
มึงก็โหดโพด
จับถ่วงน้ำ
ถ้ามันอืดขึ้นมาเขาก็เห็นนึกเอา
ถ่วงไว้กับรถ10 ล้อ
บ้านพองมีบ่รถ10 ล้อ
ยืม
ยืมไผ
คนข้างบ้าน
ผู้ใด
บ่รู้
เอ้าคนข้างบ้านมึงอ่ะ โอ้เว้าเป็นตูเป็นตะบักควายเอ้ย คันมึงอยากขายอีหลีเนี่ย มันพอมีวิธีอยู่ แบบบ่มีร่องรอยอ่ะ ยามมันหลับ มึงเอาหมอนกดหน้ามันมันขาดใจตายไปเลย บ่มีรอยบีบคอพร้อม เวลาตำรวจถามก็บอกว่ามันไหลตายผีพ่อหมายมาเอามันไปส่ำนั้นตั่ว
ตายบ่มึง ใจอ่อนบ่ เป็นจั่งใด
มึงเฮ็ดอีหยังคนหลับคนนอนเนี่ยฮะ
เอ้า เธอเมื่อยติเขาสินวดให้เนาะ
กูก็เมื่อยอยู่กูก็เลยหันตีนมาทางนี้ซั่นเด้
โอ้ยมันจะ โอ้ยมาหากูเนาะเนี่ยเฮ้ยย้านเมื่อยนะนอนอยู่นั่น แล้วถ้ามันบ่สำเร็จล่ะวะ
ถ้าวิธีนี้บ่สำเร็จเนี่ย มันก็มีอีกวิธีหนึ่งอยู่เว้ย ผู้หญิงเนี่ยมันมักอาบน้ำ กูเบิ่งจากหนังฝรั่งมา มึงก็เสียบปลั๊กลากสายไฟไปถิ่มใส่อ่างอาบน้ำยามไปอาบน้ำแล้วไฟช็อตตายไปเลยเกิดอุบัติเหตุบ่มีหลักฐาน
เขาท่านี้เลยเนาะ ปลั๊ก ไฟฟ้าช็อต เพิ่นนี่จับเราบ่ได้โอ้ย วิธีแบบยุโรปอะ มันช็อตแท้บ่วะ
มึงเล่นแม่มึงยังนี่เดี๋ยวก็ตายห่าดับแล้วลงนี่ดอก บักภาคเตอตามมึงเอ้ย
แล้ว ถ้ามันบ่สำเร็จอีกมันพอสิมีสำรองบ่
เมียมึงตายยากปานนั้นเลยบ่เดี๋ยวนี้ ถ้าวิธีนี้บ่สำเร็จนะ มีวิธีสุดท้ายแล้ว แยบยลแล้วก็แนบเนียน เอายาเบื่อหนูใส่ของให้มันกินเลย ตาย
ว้ายอันนี้ก็เข้าทางคือกัน
ขนาดปอบดำยังตายย้อนยาเบื่อหนู
ปอบดำเป็นไผวะ
แหวกแหวกแหวกเหรอ
โอ้
โอ้คนไฟลอยอ่ะ
มันยัง คนไฟเบียน
เออ มึงไปตากฝนอยู่ไสมาเนี่ย เดี๋ยวกูไปเบิ่งน้ำไป เอามันตายไปเลย นี่ ยาเบื่อหนูตาฤาษีแขนด้วนยืนชักว่าวอยู่เทิงหลังเสือของแท้ เคยเอาไปให้อยู่นาแล้วตายเบิด ตายแม้กระทั่งหอยเชอรี่
แล้วมึงใส่ยังไงวะ
ก็บอกว่าผสมน้ำมึงก็ผสมน้ำแล้วก็เอาเมียมึงสแต็กแค่นั้นแหละมึงไปยากอิหยังอยู่นี่
ใส่หน่อยหรือใส่หลาย
มึงอยากให้มันตายแล้วมึงใส่หลายมึงสอนมึงใส่ไปรวดเดี๋ยวไปเบิ่งต้นทางให้ไป
ใส่หลายๆเลยใส่ให้ตายไว้ จมกูดีคักนี่บ่ เอ้า
ลูกพี่ ลูกพี่
อย่าเสียงดัง
ลูกพี่
อย่าเสียงดัง
มันตายแล้วลูกพี่
เมียมันตายบ่
มันน่ะสิตายแล้วลูกพี่
เฮ้ย เอาเต้ มันยังนี่ เอา เต้เอาเต้ มึงเต้ เต้ เฮ้ย เอา หายแล้ว
สูเสียงดังอิหยังกันนี่ฮะ เอ้า นี่ แล้วมันเป็นหยังนี่มันไปกินหยังมาคือเป็นจังซี่
มันกินยาตายย้อนมันน้อยใจมึงไงล่ะ เป็นเมียไหนไปจ้องผัวจนผัวคิดสั่นน่ะ มันตัดพ่อมันกูอยู่น่ะ มันว่าเมียด่ามันหลายจนมันหลายจนมันกินยาตายน่ะมึงเห็นมั้
โอ้ยเจ้าของคือเฮ็ดจังซี่ โอ้ยเขาปล่อยเขาด่าก็ย้อนเขาฮักเจ้าของแหม ก็คิดจังซี่ก็เฮ็ดจังซี่เอาโอ้ยเนาะ โอ้ยเขาขอโทษเด้อเขาฮักเจ้าของแล้วอย่าเป็นหยังเด้อซอยแน่